ครับผมอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับผมจะให้ดูนี่ครับวิธีการทำส้มตำพม่า โอเคมีพริก2 เม็ด กระเทียม1 หัว น้องเขา หั่นไอเส้นมะละกอเป็นเส้นๆ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะตำ เป็นสูตรของพม่านะ นี่ดู
ဦးသူဟာမနေ
ถ่าย
လောလေလောလေ
นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
အော်ဤက လာမြ ပါလားယင်အော်
နော်ပလာလာမယ်
အမချလလလချင်း
အဲမောမော
เดี๋ยวยังวันนี้ยังต้องไปฮะ
ဟာ ဝရင် ဟာအာဟာ ဝမနေရဲ့ဦးအော
พี่ว่าไง
အော်ဒဝမလဲ
ဒဝနေလာလာချင်းအော်
ညရေတော်ပြီညရေမောကန်ဘူးလေ
ฟังไม่ออกแล้ว <laughs> อยาก จะดูว่าเหมือนประเทศไทยหรือเปล่าเวลาตำเหมือนประเทศไทยไหมส้มตำ
ค่ะ ไป
ဒီဘောကသူนี่ทำงาน
ฮะ ยังไงนะ
ทำงานได้ไหมได้บ่
ไม่เข้าใจ
อ๋อน้องนี่ทำงานมาไหม
ว่าวันนี้ทำงานไหม อ๋อวันนี้ประเทศไทยก็ทำถ้าเป็นข้าราชการไม่ทำ ถ้าอย่างจริงๆทำวันนี้ทำ นี่ครับดูสูตรส้มตำพม่าไปด้วยคุยไปด้วย ใส่ถั่วคล้ายๆส้มตำประเทศไทยนะ ถ้าจะครกก็ครกไม้น่ากินครับปกติบ้านเราจะเป็นครกดิน แล้วก็นี่ครับร้านพื้นบ้านต้องอย่างนี้ครับผม ขอชูรสนิดเดียวนะชูรส
ค่ะ
โอเค โอเคพอรู้ว่าเป็นชูรส
对，请在啦。
พี่อ้วนๆอยู่ใส่น้ำตาลในพี่เยอะจังเลย <laughs> ฟังออกปะเวลาฟังพี่พูดนี่ฟังออกปะ
อ๋อ
รู้เรื่องไหม
ลูกค่ะลูกอันนี้
รู้นะรู้นะโอเค รู้ค่ะรู้ค่ะ ถอยก่อนซูมความดีมือใต้ ส้ม อ๋อปกติก็ใส่มะนาวแต่นี่ใส่น้ำส้ม ปกติใส่มะนาวไหมหรือว่าใส่น้ำส้ม
ค่ะมันแล้วใส่ได้
อ๋อมะนาวและน้ำส้มก็ได้วันนี้กินส้มตำน้ำส้มครับ ตำน้ำส้ม สูตรพม่า น้ำปลาแท้ตาปลาหมึกภาษาไทยด้วย